ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสวยคอนเซปต์เฮาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับผมที่พามาเยี่ยมชมนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผมโดยบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับอยู่ที่181ตารางเมตรนะครับหน้ากว้างของตัวบ้านนะครับจะกว้างอยู่ที่15เมตร50นะครับส่วนลึกของตัวบ้านนะครับจะลึกอยู่12เมตร50นะครับมีด้วยกันนะครับ3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำนะครับ1ห้องรับแขกใหญ่นะครับมี1ห้องครัวฝรั่งแล้วก็มี1ห้องครัวไทยมี1ห้องซักล้างพร้อมนะครับผมมารับชมสไตล์การตกแต่งของบ้านหลังนี้เลยครับที่เป็นจังไดมารับชมเลยครับผม ขวามือนะครับมุมของตัวบ้านเขาจะก่อพอกออกให้ง่ายนะครับเพื่อให้รับกับทรงของตัวบ้านนะครับผมตัวนี้นะครับติดด้วยหินกาบสีดำนะครับรัดด้วยบัวปูนปั้นสีขาวนะครับบนหัวเสาก็จะมีไฟกิ่งนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแผงแต่งนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นไม้สแปนดิกนะครับตกแต่งทาสีเทาเข้มนะครับบ้านหลังนี้เพิ่นออกโทนเทานะครับแล้วก็อลูมิเนียมของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับรัดด้วยบัวปูนปั้นสีขาวนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของเฮานะครับของห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House นะครับก็คือทรายล้างนะครับที่เฮ็ดเป็นกันเปื้อนรอบบ้านให้กับลูกค้าเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเปื้อนรอบบ้านให้ลูกค้าสวยงามนะครับผมนี่ก็เป็นเสาโชว์นะครับทางซ้ายมือนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นแผงหินตกแต่งนะครับเป็นหินกาบสีดำนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแผงโชว์นะครับเคลือบด้วยน้ำยาเอลอยนะครับเพื่อเพิ่มความเงางามแล้วก็กันเชื้อราพร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับ ทางซ้ายมือนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับผมตัวนี้นะครับระเบียงหน้าบ้านนะครับมีขนาดนะครับอยู่ที่นะครับ3 เมตรนะครับผมบันไดทางขึ้นนะครับจะเป็นกระเบื้องสลับกับซ้ายล่างนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นจมูกกันลื่นนะครับผมตัวนี้นะครับ มารับชมข้างบนกันเลยนะครับ ครับเดินตรงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ จะมีความกว้างนะครับอยู่ที่2เมตร50นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้อยู่ที่6เมตรนะครับระดับฝ้าอยู่ที่2เมตร90นะครับ เสาโชว์หน้าบ้านนะครับก็พอกออกให้ใหญ่นะครับ ผมเฮ็ดเป็นโค้งนะครับ ตามแบบบ้านนะครับ โคนเสานะครับ ติดด้วยหินกาบสีดำนะครับ ผมตัวนี้นะครับเคลือบด้วยน้ำยาเอลอยนะครับ ผม กระเบื้องจะเป็นแกรนิโต้นะครับ60คูณ60นะครับกันลื่นนะครับ ผมแล้วก็ทั้งขวามือนะครับ ตัวนั้นจะเป็นม้านั่งนะครับรอในที่นะครับ ติดด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะครับไว้นั่งเล่นยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะครับ ผมเดินตรงเข้ามานะครับ ตัวนี้จะเป็นห้องโถงรับแขกนะครับ เป็นห้องโถงรับแขกใหญ่เลยนะครับ ผม ยาวอยู่ที่11เมตร50นะครับกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับ ผมตัวนี้ระดับฝ้าอยู่ที่2เมตร90นะครับก็จะมีฝ้าหลุมอยู่ตรงกลางนะครับทางด้านขวามือนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ฝรั่งเพิ่นนะครับ ผมตัวนี้นะฮะเฮ็ดให้กับลูกค้านะครับ มีความยาวอยู่ที่นะครับ8เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ8เมตรนะครับปุด้วยกระเบื้องนะครับ top ก็จะเป็นหินแกรนิตนะครับ ผมตัวนี้นะครับหินแกรนิตสีเทานะครับก็จะมีบานซิ่งต่างๆนะครับไว้ใส่ของได้นะครับก็จะมีอ่างล้างจานนะครับซ้ายมือนะครับ ผมตัวนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ เป็นเตาอบในโตนะครับ ผมแล้วก็จะมี hood นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นห้องครัวไทยนะครับ ของเพิ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นครัวไทยนะครับ เคาน์เตอร์จะยาวอยู่3เมตรนะครับ ผมตัวนี้นะครับ หินก็เป็นหินแกรนิตนะครับ มีอ่างล้างจานนะครับ มีช่องไว้เก็บของนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มีเตาแก๊สนะครับ ผมตัวนี้ครัวไทยเพิ่นนะครับ ถัดจากครัวไทยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องซักล้างนะครับ ผมตัวนี้เป็นห้องซักล้างด้านหลังนะครับ ขนาดอยู่ที่2เมตรนะครับ ด้านนี้อยู่ที่3เมตรนะครับ จากห้องซักล้างด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูเดินทะลุมาด้านหลังได้คือกันนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับนี่ขนาดอยู่ที่2เมตรนะครับยาวอยู่ที่9เมตรนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เรามารับชมห้องนอนกันเลยครับผม ครับถัดจากห้องครัวนะครับยางมานะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นโถงทางเดินมานะครับ นี่จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับมีขนาดอยู่ที่4เมตรนะครับ ผมด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็อยู่ที่4เมตร ระดับฝ้าอยู่ที่2เมตร90นะครับ นี่ดาวไลที่จุดไฟประธานอยู่ตรงกลางคือกันนะครับ ถัดจากห้องนอนที่หนึ่งนะครับ มาเบิ่งห้องนอนที่สองกันนะครับห้องนอนที่สองนะครับ นอนที่สองครับนี่ลูกค้าเพิ่นก็ขนของเขาแล้วนะครับ เป็นที่นอนหมอนมุ้งนะครับนี่ตู้นะครับ ขนาดนะครับอยู่ที่4เมตรนะครับ ผมด้านนี้ก็อยู่ที่4เมตร ระดับฝ้าอยู่ที่2เมตร90นะครับนี่ดาวไลที่จุดไฟประธานอยู่ตรงกลางคือกันนะครับ ผม ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่หนึ่งนะครับ เป็นห้องน้ำร่วมนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับ จะอยู่ที่2เมตรนะครับ ผมด้านนี้นะครับ ด้านนี้อยู่ที่2เมตร80นะครับ มีแผงกั้นนะครับแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับครับ ในส่วนของโซนเปียกนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ก็จะมีฝักบัวนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงกั้นระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ ในโซนแห้งก็มีชักโครกนะครับ ผมตัวนี้นะครับก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าจะเป็นแบบรอในที่นะครับชามวางบนนะครับ ผมท็อปก็จะเป็นหินแกรนิตนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มาเบิ่งห้องนอนที่3กันเลยนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ เป็นห้องนอน master bedroom นะครับ ผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดของห้องนอนนะครับ จะมีอยู่ที่4เมตรนะครับ ผมด้านนี้จะอยู่ที่4เมตรนะครับ ระดับฝ้าอยู่ที่2เมตร90คือกันนะครับก็จะมีห้องน้ำในโตนะครับตัวนี้เพิ่นล็อกไว้นะครับแล้วก็ผมรูปแบบก็คล้ายๆกันกับห้องน้ำข้างนอกนี่นะครับ ผมคือกันเลยครับ เดินลงมานะครับ ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินนะครับที่ผมบอกให้ฟังนะครับ กว้างอยู่เมตร50นะครับ เดินออกมาเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับ ผมตัวนี้สามารถทะลุออกมาด้านหลังได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ก็จะมีราวเหล็กนะครับ เป็นราวกันตกนะครับราวเหล็กพ่นสีดำนะครับ ครับตัวนี้นะครับจะเป็นตู้คอนโซลนะครับ ที่ควบคุมไฟของบ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ระบบไฟของเราก็จะเป็นแบบเดินท่อลอยสายไว้ข้างในนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบจะเป็นระบบปลั๊กกาวทั้งหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เมนหลักนะครับ ผมแล้วก็จะมีตัวกันดูดแล้วก็จะมีลูก circuit ต่างๆนะครับควบคุมแต่ละห้องนะครับแอร์น้ำอุ่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวกันดูดที่ผมบอกให้ฟังนะครับ ผมตัวนี้นะครับจะเฮ็ดหน้าที่นะครับ เวลาไฟรั่วไฟเกินไฟช็อตจังซี่นะครับ ตัวนี้ก็ติดตัดทันทีเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ผม นี่นะครับ ทางเฮานะครับ มีทีมงานนะครับ ที่รับติดตั้งผ้าม่านรับติดตั้งแอร์รับติดตั้งทั้งโซลาร์เซลล์ระบบสำรองน้ำกล้องวงจรปิดนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถให้ทางเฮาเสนอราคาพร้อมติดตั้งแล้วก็พร้อมรับประกันงานพร้อมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเฮาได้เลยนะครับ ในราคาที่บ่แพงนะครับผม ครับอีกระบบหนึ่งที่เราเฮ็ดให้กับลูกค้านะครับ ก็คือระบบป้องกันปลวกนะครับ ผมตัวนี้นะครับเขาวางไว้ตั้งแต่งานโครงสร้างที่แรกนะครับ แล้วก็อัดน้ำยาอีกที่หนึ่งตอนมอบส่งงานให้ลูกค้านะครับ ผมแล้วก็ตัดให้มันสั้นลงนะครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการพาเยี่ยมชมนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับบ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ผมโดยบ้านหลังนี้นะครับมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับอยู่ที่181ตารางเมตรนะครับหน้ากว้างของตัวบ้านนะครับ จะกว้างอยู่ที่15เมตร50นะครับส่วนลึกของตัวบ้านจะลึกอยู่ที่12เมตร50นะครับมีด้วยกันนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องรับแขกใหญ่แล้วก็มี1ห้องครัวแล้วก็มี1ห้องครัวไทยนะครับ มี1ห้องซักล้างพร้อมนะครับ ผม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแบบบ้านหลังนี้ หรือลูกค้ามีแบบบ้านอยู่แล้ว หรือลูกค้ายังไม่มีแบบบ้านนะครับ มีแต่ที่ดินเปล่าๆนะครับอยากให้เฮาออกแบบให้เพื่อให้บ้านนั้นลงกับที่ดินที่ลูกค้ามีนะครับ ทางเฮานะครับก็สามารถออกแบบให้ได้นะครับเพราะว่าทางเฮานะครับมีทั้งสถาปนิกแล้วก็วิศวกรนะครับ ในการออกแบบแล้วก็ควบคุมในการก่อสร้างนะครับ ผม พื้นที่ที่เฮารับสร้างนะครับ จะอยู่ทางภาคอีสานตอนบนนะครับได้แก่จังหวัดสกลนคร บึงกาฬหนองคาย อุดรธานี นครพนมนะครับผมสามารถติดต่อเฮาได้อยู่ 3 ช่องทางนะครับผมช่องทางที่1นะครับเป็นเบอร์โทรและ ID Line นะครับเบอร์โทรนะครับ 0811177639 นะครับ ช่องทางที่2นะครับเป็น Facebook นะครับคือ Facebook นะครับ SNN Concept House นะครับแล้วก็ช่องทางที่3นะครับเป็นช่อง YouTube นะครับคือช่อง YouTube นะครับ SN Concept House รับสร้างบ้านนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆที่ผมและพอลล่านะครับพาไปเยี่ยมบ้านลูกค้าที่ได้เห็นคลิปก่อนไผนะครับผมฝากไว้นำด้วยนะครับผมห้างหุ้นส่วนจำกัด SNN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ ขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชม สวัสดีครับ